หลังจากเต้นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งยานวดต้องเข้าแล้วเนาะ
<laughs>
นะเพราะว่าวันนี้คุณแม่ก็คือเต็มที่มากสู้ชีวิตจริงๆทุกคน
ใช่ครับ
นะคะเรียนเชิญค่ะคุณแม่คะ
เชิญพี่พิธีกรครับ
อุ๊ยคุณแม่ขออนุญาตค่ะ อุ๊ยอันนี้พิธีกรก็ได้ด้วยเหรอคะแม่ แม่ขอบพระคุณค่ะคุณแม่
สังเกตว่าพี่พิธีกรทุกงานก็จะกล้าๆกลัวๆแบบนี้แต่ว่าทางเรามีให้ตลอด
ก็คือก็รับด้วยคุณแม่กราบขอบพระคุณค่ะคุณแม่ค่ะ
ใช่ เป็นการเหมือนว่าใช้เส้นทางอ้อมว่าถ้างานหน้าต้องมีอีก
งานหน้าต้องเจอกันอีกนะคะ
ขอบคุณครับ
นะคะก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตพูดคุยกับคุณโตโต้นิดนึงวันนี้สัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยว่ารู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้ที่ได้มางาน
ครับผม
Temple Fair หรือว่าเทศกาลเที่ยวงานวัดที่ Terminal 21 อโศกค่ะ
เอาจริงดีใจมากเอาตั้งแต่ที่รู้ทีมงานเลยทีมงานวัดเนาะเพราะปกติเนี่ยโต้
ค่ะ
ไปแสดงลิเกอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะอยู่กับงานวัดตลอดอยู่แล้วแล้วก็พอได้ถ่ายละครก็ห่างหายไปนานเนาะพอมีงานนี้ก็เหมือนได้
ค่ะ
ยกงานวัดมาอยู่ในกลางกรุงเลยนะครับแล้วก็ดีใจที่จะได้เจอแม่ๆพี่ๆทุกคนนะครับผมแล้วก็เชื่อว่าทุกคนก็คือคงคิดถึงแล้วก็อยากจะได้สัมผัสบรรยากาศงานวัดเพราะว่าในปัจจุบันในกรุงเทพก็หาค่อนข้างยากเนาะวันนี้เราพางานวัดมาให้ทุกคนที่นี่แล้วก็รู้สึกดีใจแล้วก็สนุกมากๆวันนี้
ค่ะใช่ค่ะ ถูกต้องเลยสนุกมากๆนะคะแล้วก็วันนี้แม่ๆหลายๆท่านแฟนคลับของคุณโตโต้เนี่ยคือมาแต่เช้าแล้วคือช็อปมาแล้วทุกชั้นด้วย
ครับ ครับผม
นะคะหลายคนได้โอ้ช็อปทานเองช็อปฝากคุณโตโต้ด้วยเอาเป็นว่าให้คุณโตโต้เชิญชวนนิดนึงละกันเผื่อว่าสำหรับนะคะลูกค้าบางท่านที่ยังไม่ได้มาในงานนี้ขออนุญาตให้เชิญมาเที่ยวภายในงานเทศกาลงานวัดกับเราหน่อยค่ะ
ครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับนอกจากแฟนๆของโต้นะครับแล้วก็ลูกค้าของ Terminal ทุกคนเลยนะครับรวมถึงทางบ้านที่จะรับชมผ่านคลิปนะครับอยากจะเชิญชวนมาเที่ยวงานวัดของเราที่นี่นะครับมีตั้งแต่
ค่ะ
14 กันยาจนถึง 25 กันยายนเลย
ใช่แล้ว
ครับแล้วก็นอกจากวันนี้แล้วนะครับเดี๋ยวยังมีน้องไรอันมาร้องเพลงให้เราด้วยในสัปดาห์หน้าใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะคุณโตโต้
รับรองว่าสนุกสนานอีกเช่นกันแล้วก็ภายในงานของเรานะครับเหมือนยกงานวัดไว้ที่นี่เลยมีกิจกรรมของขายต่างๆเหมือนเราอยู่ที่งานวัดเลยจริงๆก็เลยอยากให้มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับยังไงก็งานแบบนี้เนาะมันหาได้ยากอยากให้มาเที่ยวมาช็อปมาชิมอะไรกันเยอะๆยังไงก็อย่าลืมมาที่นี่นะครับเที่ยวงานวัดนะครับผม
ใช่แล้วค่ะ โอ้โหน่ารักมากๆจริงๆคือครบทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็ยังมีเกมต่างๆด้วยมีเกมยิงปืนนะคะมีเกมปาโป่งด้วยเหมือนกับบรรยากาศงานวัดจริงๆค่ะนะคะและสุดท้ายนะคะตอนนี้หลายคนแฟนคลับอยู่หรือว่าหลายๆท่านที่ชื่นชอบแล้วก็ติดตามคุณโตโต้อยากถามว่าถ้าอยากติดตามผลงานของคุณโตโต้ตอนนี้จะติดตามผลงานได้ทางช่องทางไหนบ้างค่ะ
ใช่ครับเหมือนงานวัดเลยครับผม ครับผมก็ขอฝากผลงานเพลงก่อนเลยนะครับผมเพลงคนที่ฉันเฝ้ารอนะครับแต่งโดยพี่หนึ่งจักรวาลนะครับสามารถเข้าไปชมได้ทางช่อง
ค่ะ
YouTube ของพี่หนึ่งจักรวาลได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับแล้วก็ยังมีละครที่กำลังถ่ายทำอยู่นะครับผมชื่อเรื่องว่าสิ้นลายโซ่นะครับจะ on air ในเดือนหน้านี้แล้วนะครับผม
โอ้โห
ทางช่องวัน 31 นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ผมก็ยังมีอีกหลาย ๆ ผลงานให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับ ทางFacebook Instagram หรือว่าทาง TikTok นะครับโตโต้ธนเดชนะครับ สามารถ search ได้เลย แล้วก็ติดตามกันว่ายังมีงานที่ไหนบ้างสำหรับเดือนหน้าก็ยังมีงานลิเกอีกหลายงานมาก ๆ ไงฝากทุกคนติดตามด้วยแล้วกันนะครับผม
โอ้โหนะคะผลงานแน่นขนาดนี้นี่ก็คือนักร้องเจ้าเสน่ห์ของเรานั่นเองคุณโตโต้ธนเดชนั่นเองนะคะ